เวลาที่หลวงป๋าอยู่นั้น ยาวนาน แล้วหลวงป๋าทำวิชาตลอดดังนั้นถ้าใครเอาเคล็ดลับที่ไม่ลับตรงนี้ไปใช้เนี่ยน้อมถวายเลยนี่กายสิทธิ์ที่เรามีอยู่ทั้งเก่าทั้งใหม่ ทั้งของเราได้มาทั้งเก่าทั้งใหม่ ข้าพเจ้าขอน้อม พระของขวัญและกายสิทธิ์ของข้าพเจ้าที่มีอยู่ไว้ในครอบครองขอน้อมถวายหลวงปู่หลวงปู่พระราชหลวงปู่วัดปากน้ำหลวงปู่พระราชพรหมเถระและหลวงป๋า อธิษฐานถวายท่าน ให้ท่านประสิทธิ์ประสาท ให้ท่านอธิษฐานจิตซ้อนเขาให้ แล้วเราก็อธิษฐานขอเมื่อหลวงป๋าเสกอธิษฐานจิตให้แล้วข้าพเจ้าขอนำกลับมาใช้ในการ เจริญจิตภาวนา สร้างบุญสร้างกุศลพาหมู่คณะลูกหลานครอบครัวธุรกิจการงาน ให้ประสบความสำเร็จดังที่หลวงป๋าประสิทธิประสาทพรให้ด้วยเทอญ ก็รับกลับมา รับกลับมาแล้วก็เอาไปปฏิบัติต่อให้ท่านไปตรวจดู เช็คดูพลังด้วยตัวของท่านเอง เนี่ย พระครูก็ทำอย่างนี้ พระที่ไม่ทันหลวงป๋าอธิษฐานจิต แต่กายสิทธิ์นั้นมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อสด ของไปอัญเชิญมาจากถ้ำ แต่กายสิทธิ์นั้นมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อสดแล้วถวายหลวงป๋าให้หลวงป๋าคุมวิชากลั่นธาตุกลั่นธรรมให้ มีลูกศิษย์ มีลูกศิษย์ สายหลวงพ่อที่มีลูกศิษย์มากคนหนึ่ง จับดูของขวัญนนั้น ท่านบอกว่าพลังไม่ธรรมดา ท่านเทียบ อันนี้ท่านพูดนะอันนี้ต้องต้องบอกว่าคำคำของท่านจะบอกให้ก็ได้ชื่ออาจารย์ธนัท ท่านจับดูพระที่หลวงป๋าทำ ไม่บอกว่ารุ่นไหน ท่านบอกว่าของหลวงป๋าเต็มสิบ แต่พระ ที่ทำ ที่เป็นชื่อที่หลวงป๋าให้ พูดง่ายๆก็เป็นพระที่เกี่ยวข้องกับหลวงป๋ามอบให้ลูกศิษย์ลูกหา จับดูเขาบอกว่าอันเนี้ยแปด ของหลวงป๋าที่ท่านทำไว้เต็มสิบแต่อันเนี้ยแปด นั่นเพราะอะไร เพราะกายสิทธิ์เหล่านี้ อยู่ภายใต้ การทำวิชาสุดหยาบสุดละเอียดของหลวงป๋า วันนี้จึงมอบเคล็ดลับพิเศษให้ หลวงปู่วัดปากน้ำไว้ตรงกลาง ทางขวาเป็นหลวงปู่พระราชพรหมเถระทางซ้ายเป็นหลวงปู่พระเทพยานมงคลนั่นแหละหมายความว่าอย่างนั้นนะท่านอธิษฐานจิตผ่านปึ้งแบบนั้นเลย ซ้อนที่ศูนย์กลางกายของท่าน กายสิทธิ์ของท่านจากเดิมที่มีกำลังเป็นร้อยจะทับทวีขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะท่านน้อมถวายหลวงป๋าอย่างนี้ เวลาท่านนั่งภาวนา ง่ายนิดเดียวท่านก็ซ้อนกายสิทธิ์ของท่านเข้าศูนย์กลางกาย ยกเว้นนินนะอย่าเอาเข้ามานะนินนินห้ามเด็ดขาด จากของเก่าของใหม่อะไรไม่เอานะนิน ของดำไม่เอาแต่ถ้าเป็นสีเฉยๆ ข้างในเป็นเนื้อโลหะ เป็นเนื้อ อาจจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อ ทองเหลืองหรือเนื้อนวโลหะหรือเนื้อ สำริดได้อยู่แต่นินไม่เอา ห้ามเด็ดขาดในสายวิชาธรรมกายห้ามใช้นิน มีแล้วเอาไป เอาไปอธิษฐานจิตให้คนอื่นก็ไม่ดีนะ ท่านจะซื้อมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เถอะเออก็ปล่อยให้เขาเรื่องให้เขาใช้ไปแต่ในสายวิชาธรรมกายห้ามใช้นิน ไม่เอาเด็ดขาด จะเป็นก้อนโดยธรรมชาติจะเป็นผงที่บดแล้วจะเป็น ที่กลึงเป็นภาชนะไอเป็น เป็นเครื่องประดับแล้วต่างหูสร้อยคอ แหวนหัวแหวนใดๆไม่เอา ใครจะบอกว่ามีพลงพลังอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไป วัดหลวงพ่อสดไม่เถียง แต่วัดหลวงพ่อสดห้าม นินเป็นกายสิทธิ์ของอีกภาคหนึ่งภาคไหน อกุศลธรรมาเพราะตัวเขาดำอยู่แล้วอกุศลธรรมาแปลว่าธรรมฝ่ายดำ ถ้ามีไว้ในครอบครอง จะดึงปัญหาดึงโรคภัยไข้เจ็บและดึง บาปอกุศลต่างๆ ของเก่าของเราที่มีอยู่แล้วของใหม่ที่มีอยู่มันจะเป็นจานรับดาวเทียม ที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาคนคบกันโดยธาตุพระไตรปิฎกแสดงไว้นะคนเราคบกันโดยธาตุธาตุฝ่ายขาวก็จะดึงธาตุธรรมฝ่ายขาวเข้ามา ฝ่ายบุญฝ่ายกุศลฝ่ายคุณงามความดีเข้ามา มิตรดีเข้ามา ธาตุธรรมฝ่ายดำคอเดียวกันเพียงแค่มองหน้าก็รู้ใจ ชวนกันไปในการผิดศีลผิดธรรมมากมายก่ายกอง ดังนั้น ในสายวิชาธรรมกายห้ามใช้นิน ขนาดหลวงปู่พระราชพรหมเถระเคยทำวิชากับนิน ท่านก็ถึงขนาด ท่านบอกไว้แล้วไม่ใช้หลวงป๋าห้ามใช้เด็ดขาด จำไว้นะ จำอะไรไม่ได้นินเครื่องประดับที่เป็นนินถ้ามีแม้กระทั่งอยู่ในบ้านรีบไปหาแล้วก็นำออก แม้ท่านจะรับมาจากไหนก็แล้วแต่อาจารย์ใดก็แล้วแต่อย่าใช้ เชื่อไม่เชื่ออันนี้พระครูบังคับโยมไม่ได้ แต่พระครูจะบอกคำที่หลวงป๋าสอนสั่งเอาไว้ แต่ถ้าเป็นเงินแล้วดำแล้วพอขัดแล้วก็เขาก็จะเป็นเนื้อเงินอันนั้นไม่เกี่ยว นะอย่างเช่นเนื้อเงินอย่างเงี้ยอ่าอย่างเนื้อเงินอย่างเงี้ย พอเราไม่ได้ขัดเนื้อเงินโดยธรรมชาติเขาก็จะดำ